โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน แล้ววันนี้เราอยู่กันในช่อง TNP GAME นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกมดัมมี่แลนด์เหมือนเดิมนะครับทุกคน ว้าวว้าวว้าว เยี่ยมเยี่ยม ก็วันนี้เราจะมา ทำอะไรดี สล็อตดีไหม มาเฟียมีซื้อฟรีป่ะทุกคน ลองไหม ไม่เห็น แต่มันก็แตกน้อยอะแต่ก็น่าลองนะ ลอง โอเค มาเฟียก็ได้ครับทุกคน ก็ก่อนที่จะไปเริ่มก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเกมนั้นไม่นานเป็นเกมเล่นฟรีนะครับทุกคนไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะ มีคนมาเม้น ใต้คลิปว่ามันไม่แตกหรอก ผมรู้แล้วครับว่ามันไม่แตกอะ แต่ว่ามันแค่มีหวังเฉยๆบางครั้งมันก็แตกอะครับ เนี่ยเราซื้อไม้เดียวเลยอะป่ะ ใจเย็นก็ดี ขอ เอาเป็นอะไรดีวะ อยากซื้ออะ มันจะจ่ายเยอะสักแค่ไหนวะ ถ้าซื้อ2 ล้าน ลองดิ ไม้แรกไป แค่160,000เอง แต่ก็ดูเบ็ดแล้วมันก็ประมาณนี้มันก็ได้อยู่อะ ไม่ได้อะ ว้าวจัดอะ โอ้โห ขอตัวแพงหน่อย วู้ คูณ5เอง ฟรีในฟรีมา อะไร ซื้อไป2 ล้านนะ เปลี่ยนเกมทันไหมเนี่ย คูณร้อย จบเลยชีวิต ปั่นกันปั่นกัน กล่องแดงด้วย คูณ25 2,500,000 แม่งน้อยชิบหาย จ่ายน้อยจนหน้าขนลุก ปืน ไว้ยิงหน้ามึงเถอะ หมดแล้วเหรอ50หมุน ดูดีว่าจะได้ฟรีเกมเองมั้งวะ ถ้าได้เลยนี่แม่ง <laughs> โคตรเวอร์อะ พูดปุ๊บได้ปั๊บอะ แต่แม่งไม่มีทางเป็นไปได้แล้วครับ แค่จะเป็นศูนย์ ฟรีเกมคืออะไรวะ ซื้อย้ำแม่งเลย เอาดิ น่ะ มันมาข้างบนเลยอะ รูปแบบแม่ง เฮ้ย เอาดี เฮ้ย 6 ล้าน ว้าวว้าว ที่เหลือกำไรแล้ว เคหนึ่ง มันจะสลับกันทำไมวะ คืออะไรครับเนี่ย อุ้ย ปืน ทำไมไม่ออกเป็นปืนวะ ได้มาทั้งหมด8ล้าน มีอยู่9ล้าน นี่ทำไมไม่มีถึง10ล้านเราจะได้ออินเลยทีเดียว ลองดูหน่อย อุ้ย อะไรอะถ้าหมวกมานะ ผมไม่เปิดอะ อยากได้ฟรีเกมอยากได้ฟรีเบ็ดเนี่ย มาให้หน่อยได้ป่ะ ไม่ก็แตกนอกมาก็ได้ ยังไม่อยากหมดเว้ย เฮ้ยได้หมวก พอครับ เดี๋ยว3ล้าน ไว้ทำทุน โอเคครับทุกคนมาดูโค้ดดีกว่า นี่นะครับโค้ดของผมนะครับ Y650NC3O นะครับ ใช่ปะ น่าจะใช่ ใช่ ถูกแล้วถูกแล้ว โอเค ถ้าใครไม่ทันก็ย้อนคลิปกลับไปดูได้นะครับผม ไปเลย โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำของผมเลยนะครับ และเร็วๆนี้ผมจะมีโปรเจกต์ทำใหม่นะครับ แต่ไม่รู้ว่า คนจะชอบเปล่า เพราะว่า ไม่รู้ดิ นั่นแหละ เราดูกันแล้วกัน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ